เขาเรียกแมงกัดกินบ้างนะ เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดยา ถ้าคุณไปเก็บที่ฟาร์มเขาจะโชว์เลยนะว่าต้องเก็บแบบนี้เท่านั้นเขาจะมีคนควบคุมสถานการณ์อยู่ ถ้าไปเก็บที่ฟาร์มนะคะ อันนี้เราก็เก็บที่ฟาร์มมาทุกคนนะเป็นไงครับเป็นยังไง เอามาช่วยกันเก็บหน่อยแล้ว ร้อนนะคะ วันนี้ดูไหมคะ ดูท้องฟ้านะเอาดูไปด้วยท้องฟ้า วันนี้ท้องฟ้า แจ่มใสดีค่ะ เมฆไม่มา มาแต่แดด เอาเก็บค่ะ เดี๋ยวผู้ชมจะตาลายวิกกี้ใจเย็นมือนิ่งๆ อุ้ยมือนิ่งแล้วค่ะ อย่าขยับ นิ่งเป็นหลับขยับเป็นกินค่ะวิกกี้ นี่นี่นี่หุยอันนี้ก็น่าจะใส่ปากได้นะเนี่ย <laughs> พี่วันบอกกินค่ะเดี๋ยวใจเย็นเก็บก่อนหูทั้งหมดแต่กินอยู่จะได้เก็บไหมเนี่ย เอาเก็บค่ะ คุณยายบุญขาคุณแม่ขาต้อนรับแขกค่ะวิกกี้หน่อยนะ มาค่ะนี่ค่ะ เก็บค่ะ เอาช่วยเก็บหน่อยค่ะ นี่เขาขายโลละหลายร้อยเหมือนกันนะเนี่ย ที่บ้านเมื่อกี้อะ แต่วิกกี้ไม่รู้ว่าที่เมืองไทยขายแพงไหมนะไม่เคยซื้อกินตอนอยู่เมืองไทยรู้สึกมันจะหลายร้อยอยู่นะ สมัยนั้นเงินไม่ค่อยมีหรอกค่ะ แต่สมัยนี้ไม่ต้องซื้อค่ะปลูกกินเองค่ะ นะคะ ทุกคนค่ะปลูกกินเองอ้าว อุ้ย วิกกี้เนี่ยมันที่เก็บมันอยู่ข้างล่างอ้าวเก็บค่ะเก็บช่วยกัน จะได้เสร็จไวๆแล้วแล้วแล้วอุ้ยนี่นะคะ เป็นพวงเลยเนี่ย วิกกี้เนี่ยเก็บยังไงเนี่ยวิกกี้จ๋า มือวิกกี้ อ้าวทุกคนค่ะยูริมาอะไรคะสะออนอะไรยูริ เธอจะต้องมาเก็บช่วยพี่ไม่ใช่มาสะออนอยู่มันจะได้กินไหมเนี่ย จะเก็บไปทำแจม ทุกคนค่ะแจม ลูกชายบอกแม่ครับ คราวนี้อย่าไปฝากชาวบ้านชาวช่องนะครับ ผมจะเอาไปทำแจมครับแม่ครับ เอาแจมก็แจมก็ลูก บ้านนี้เขาเรียกแจมนะพี่ก็ไม่รู้เมื่อวานนี้ ไปจิม โทรหาเพื่อน เพื่อนบอกจิมไหนอะคะ นี่ก็เอ๊ะจิมไหนอะจิมไปออกกำลังกายนะคะบอกอ๋อยิม วิก็อ๋อ บ้านวิกกี้ก็ลืมไปว่าเรียกยิม ไม่ใช่จิมนะคะ เอาทุกคนค่ะช่วยวิกกี้ลุ้นหน่อย คุณเห็นมือวิกกี้ไหมเนี่ยวิกกี้ทำไมไม่เห็นมือตัวเอง อยู่ตรงนี้นะคะ มือตัวเองอยู่นี่ ผลไม้อยู่นี่ มันอยู่แดดอะค่ะวิกกี้ไม่เห็นจอโทรศัพท์เท่าไหร่นะ เอาจริงๆอะอุ้ย อุ้ยหล่นลงไปแล้วค่ะ อุ้ย มันใช่ไหมเนี่ย มันสูงกว่าหัววิกกี้นะ ต้นมันอะ เขาเรียกอะไรคะ มันก็เก็บยากอยู่นะ เอาไม่เป็นไรค่ะ คุณลูกบอกว่าแม่ครับ ดูแลตัวเองนะครับ เรื่องการถ่ายทอดสดเนี่ยผมไม่ช่วยครับ ผมมาเอาเน็ตออกให้บุญหัวคุณแม่แล้วครับ เอ๊ะคุณลูกทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย คุณแม่ไม่เคยบ่นคุณลูกเลย คุณลูกเนี่ยหูบ่นจังเลย ทุกคนค่ะ เอาพวงนี้ก็จะหมดแล้วนะคะ แขนก็เริ่มปวดนะโหเอ็กซ์ไซส์ไปในตัวเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เขาเรียกอะไรนะคะเอ็กซ์ไซส์ค่ะเอ็กซ์ไซส์เอามาทุกคนมาเอ็กซ์ไซส์กับวิกกี้นะวิกกี้ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะถ้าใครมาแล้วอ่านคอมเมนต์ให้วิกกี้ด้วย <laughs> อ่านคอมเมนต์ตัวเองให้วิกกี้ด้วย ทักทายกันให้วิกกี้ด้วย ทุกคนค่ะทำหน้าที่เจ้าบ้านให้วิกกี้ด้วยนะคะเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าวิกกี้มองไม่เห็นพวกคุณนะคะวิกกี้มัวแต่เก็บได้เยอะแล้วนะคะ ได้เป็นกิโลแล้วนะเนี่ยวิกกี้มองไม่เห็นหรอกค่ะวิกกี้อยู่ข้างนอก หมายถึงแดดมันแยงตานะคะ ไม่ใช่ว่าวิกกี้ตาบอด เอาไปทางนู้นก่อนวิกกี้จ๋าเอาได้แล้วนะคะ ทุกคนค่ะนี่ได้ประมาณกิโลหนึ่งแล้วนะ ได้ประมาณ โอ้ยวิกกี้ตัดคลิปด้วยอ้าวคุณพี่ค่ะ ไม่บอกพรุ่งนี้ซะละคะ <laughs> มาทางนี้ก็ได้ค่ะ ตัดคลิปตรงนี้ก็ทันนะคะ ทุกคนค่ะที่มันร่วงนะ ไม่ใช่ว่าวิกมันร่วงเมื่อกี้วิกกี้เก็บแล้วมันหล่นนะคะ มันกินได้อยู่อุ้ยนี่คุณขาขอกินหน่อยนะ <laughs> ขอกินหน่อย ขอกินหิวเลยนะเนี่ยกินเลยค่ะ ฉ่ำฉ่ำอำพันเดี๋ยวทีนี้วิกกี้จะทำคลิป พี่บอลบอกให้ทำคลิปหน่อยเอาทำก่อนทำคลิปมันต้องเก็บพวงใหญ่ๆนะพี่วันนะอุ้ยมันลูกใหญ่มากเลยนะ ทุกคนค่ะวิกกี้จะทำคลิปพี่วันบอก เอาช่อนี้ก็แล้วกันทุกคนค่ะมา